ขอเรียนเชิญนะคะพี่นีรนุชจ,จิตสมค่ะท่านเป็นรองเลขาธิการสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ค่ะ,อะสอสค่ะเรียนเชิญค่ะ ก็สวัสดีนะคะพี่น้องที่อยู่ณที่แห่งนี้นะคะพี่น้องคอปทอพี่น้องสอปปอสอพี่น้องกองทัพธรรมค่ะแล้วก็สวัสดีพี่น้องนะคะที่ดูรับชมรับฟังอยู่ทางบ้านทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะวันนี้นะคะอยากจะเรียนว่า แต่ละครั้งที่ได้มาที่เวทีแห่งนี้นะคะจะเห็นว่าพี่น้องเราเนี่ยเพิ่มมากขึ้นทุกครั้งเลยค่ะนะคะนี่คือเลือดนักสู้เลือดนักสู้นะคะที่ปรากฏอยู่ที่นี้แห่งนี้แล้วนะคะวันนี้ที่ผ่านมาตอนแดดร้อนนะคะเราก็อยู่มันได้ พอมีฝนเวทีเรากลับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะวันนี้นะคะอยากจะมีบทกลอนบทกลอนหนึ่งนะคะเป็นจากพี่เขาชื่อพี่วุฒิชัยเป็นคนทีโอทีเกษียณไปแล้วนะคะพี่เขาบอกว่าอำนาจเกินก่อใช้ทุจริตเลวทาม เลี่ยมเล่สร้างแต่พิษยอกย้อนการเมืองไม่สำลิศผลเพื่อความดีลบรูทำนำร้อนซ่อนร้ายสามานเป็นยังไงคะพี่เขาลงใน Facebook ไปเห็นเข้าเลยหยิบของพี่เข้ามาวันนี้ไอ้พวกคนที่กำลังต้องการ เขาเรียกว่าสนองตอบความต้องการของตัวเองเอาเปรียบสังคมไม่ให้เกิดความยุติธรรมนำออกมาใช้ต้องการให้ตนเองเนี่ยสำเร็จหรือว่าทำตามความประสงค์ของตัวเองโดยใช้ลูกแก่อำนาจพี่น้องจะเห็นไหมว่า9เดือนที่ผ่านมาจากรัฐบาลชุดนี้ของเศรษฐาทวีสินเก้าเดือนที่ผ่านมาที่คนชื่อทักษิณ เหยียบพื้นแผ่นดินไทยอะไรเกิดขึ้นคะความยุติธรรมเนี่ยมองไม่เห็นเลยใช่ไหมความยุติธรรมมันมืดมิดในแผ่นดินนี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อเงินมีอำนาจเหนือคุณธรรมจริยธรรมสังคมก็เสื่อมสามวันนี้ที่ผ่านมาคุก เป็นยังไงคนชื่อทักษิณก็ไม่รู้จักใช่ไหม,ไมเราเองก็ยังไม่รู้เลยว่าทักษิณเนี่ยป่วยจริงหรือเปล่าไปอยู่ชั้น14มืดมิดหมดไม่มีใครเลยที่กระบวนการยุติธรรมจะมาบอกเราให้เห็นว่าเป็นโรคอะไร1 2 3 4ไม่มีวันนี้พอหลังจากที่เขาพบพักโทษก็สามารถเดินสายได้ หายหมดทุกโลกพอวันนี้จำเป็นที่จะต้องไปฟังเรื่องพิจารณาเรื่องมาตาหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมโลกมันกลับมาอีกแล้วว่าพี่น้องเอ้ยมันประหลาดจริงๆใช่ไหมคะมันประหลาดจริงๆว่าไอ้โลกมันกลับมาได้ยังไงอีกนะคะเราอยู่กันที่นี่พี่น้องไม่ต้องใส่แมสเลยใช่ไหมคะ เราอยู่กันมาหลายเดือนแล้วไม่เห็นจะเป็นต้องนะคะไม่มีโควิดไม่มีเพราะพวกเราเป็นคนดีไงแต่คนบางคนเนี่ยมันพยายามจะเอาโลกใส่ตัวเองมันวิปริตไหมวิปริตนะคะไม่มีโลกแต่อยากทำให้เกิดโลกเพียงแต่คุณต้องการเอาประโยชน์ใส่ตนเองพี่น้องเชื่อไหมว่าเดี๋ยว พอวันนี้ผ่านไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาลืนนี้เดี๋ยวออดถ่วยอีกละแล้วเราดูซิว่าจะไปไหนเขาบอกว่าวันที่ส9 18บปดใช่ไหมคะ18จะต้องมาฟังอ่ะเดี๋ยวเราดูกันว่า18มันจะเกิดโลกอะไรขึ้นอีกโลโลกอะไรคะพี่อ๋อโลหิตลงปอดมัน มันเป็นโลกประหลาดประหลาดมันเกิดโรคมันมันคิดได้ยังไงนะคนเหล่านี้มันคิดจริงๆนะคะนอกเหนือจากนั้นคนเหล่านี้ไม่ได้ทำประโยชน์เพื่อบ้านเพื่อเมืองเลยมาถึงก็จ้องแต่ที่จะเอาเปรียบมาถึงก็จ้องแต่ว่าจะสั่งการวันนี้ข่าวบอกว่าโอ้โหมีรถเข้ารถออกในบ้านเยอะแยะไปหมดบางคนเขาบอกว่าเฮ้ย ขนาดมึงเป็นโรคเอนป่วยเอนเปื่อยมึงยังไม่เป็นไรโควิดแค่นี้มึงไปไหนไม่ได้เลยเหรอโรคมันเอนเปื่อยยังทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าหากคุณแช่งตัวเองเราไม่ได้แช่งนะคุณแช่งตัวเองเพราะฉะนั้นคุณก็รับผลกรรมไปแล้วกันค่ะมีสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่าวันนี้ นะคะเห็นไม่ข่าวเรื่องสันเขื่อนของเขมรใช่ไหมคะคิดว่าพี่น้องที่อยู่นี่ต้องตามข่าวที่เขมรสร้างสันเขื่อนเข้ามาไม่ทำตามแนวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศบอกว่าเดี๋ยวจะลองไปเจรจากับเขมรแล้วจะดูว่าสามารถเอาอะไรที่ไปพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้มันใช่ไหมพี่น้อง มันบ้าหรือเปล่ามันบ้าหรือเปล่ามันบ้าหรือเปล่าก็ในเมื่อคุณสร้างสรรคเข่อนไม่ถูกต้องตามกรรมวิธีตามกระบวนการหรือตามธรรมเนียมปฏิบัติของประเทศเราคนไทยคุณเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณต้องทำหนังสือทักท้วงใช่ไหมแต่คุณกลับบอกว่า เดี๋ยวจะเดินทางไปเยือนกัมพูชาแล้วจะดูซิว่าหาอะไรที่จะไปแลกเปลี่ยนบ้างมันบ้าไปแล้วอยากจะถามท่านนายกเศรษฐาอยากจะถามคนที่ชักใยอยู่เบื้องหลังอยากจะมีคำถามยังไปคนที่ทําตัวเหนือานายกรัฐมนตรีว่าวันนี้คุณคัดเลือกคนที่มาเป็นรัฐมนตรีต่างๆ คุณใช้อะไรหลักการคัดเลือกรัฐมนตรีเขามีจาิยธรรมอยู่นะคะพี่น้องไปดูเลยหลักจกริยธรรมว่ามีอะไรบ้างนะคะในการที่จะมาเป็นรัฐมนตรีแต่เรามองว่าไม่มีเลยเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะลาออกใช่ไหมฮะท่านรัฐมนตรีต่างประเทศอันนี้ท่านเป็นคนดีนะท่านปานปีต่อไปท่านรัฐมนตรีช่วยกิษณัรนะทาลาออก แต่มีคนที่อยู่ดีๆต้องพิจารณาว่ามีจริยธรรมและมีคุณสมบัติเหมาะสมจะเป็นรัฐมนตรีหรือไม่แต่นายกเศรษฐาและคนที่อยู่เหนือนายกกลับส่งมาเป็นรัฐมนตรีใช่ไม่ใช่พอมาเป็นรัฐมนตรีปุ๊บมีการทักท้วงอยู่ไม่ได้แล้วต้องเพนก่อนและต้องลาออกก่อนแล้ว นี่มันที่ล้อเล่นเหรอคะแผ่นดินไทยประเทศไทยเมืองไทยมันไม่ใช่เป็นบริษัทของคุณใช่ไหมคะมันเป็นของเราพี่น้องประชาชนคนไทยที่รักชาติรักบ้านรักเมืองรักแผ่นดินที่นี่ประเทศไทยมันไม่ใช่ที่คุณจะเอาคนของคุณมาบริหารใช่ไหมถ้าคุณเห็นว่าคุณพิชิต ชื่นบานเอ่ยนามเลยเพราะมันเป็นเรื่องจริงเหมาะที่จะทําประโยชน์ให้กับคุณได้คุณเอาไปอยู่บริษัทคุณใช่ไหมคุณไม่ต้องเอามาเป็นรัฐมนตรีเพราะมันแปดเปื้อนใช่ไหมเรื่องถุงขนมใช่ไม่ใช่แล้วดูสินายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาทวีสินคนที่อยู่เหนือนายกรัฐมนตรี ชื่ออะไรพวกเราก็ทราบใช่ไหมชื่ออะไรคะอ๋อหน้าเหลี่ยมเหรอมาเมื่อกี้เขาบอกแล้วนะเมื่อกี้เขาบอกว่ามันเหลี่ยมนะคะเพราะฉะนั้นเหลี่ยมนักตัวเลยเหรอคะเพราะฉะนั้นคุณอย่ามาดูถูกคนไทยใช่ไม่ใช่ คุณอย่ามาดูถูกคนไทยว่าคุณจะจับใครหรือชี้นิ้วใครมาเป็นรัฐมนตรีก็ได้พวกเราไม่ยอมใช่ไหมพวกเราไม่ยอมนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราต้องยืนหยัดต่อสู้เพื่อนำความยุติธรรมมาสู่แผ่นดินไทยให้ได้นะคะพี่น้อง ที่อยู่ตรงนี้เรายืนหยัดกันมาโดยตลอดตั้งแต่อากาศร้อนจนกระทั่งหน้าฝนย่างเข้ามาแล้วเราไม่กลัวใช่ไหมเพราะหัวใจเราใหญ่ฝ่ากัปันใช่ไม่ใช่เพราะหัวใจเราใหญ่ฝ่ากัปั้นหัวใจเรามีจุดมุ่งหมายเดียวเพื่อให้ประเทศนี้เกิดความยุติธรรมคนผิดต้องถูกลงโทษ อยากจะบอกว่ารัฐมนตรีที่อยู่ในคณะรัฐมนตรีเศรษฐาอย่าภายเรือให้โจรนั่งเลยนะคะอย่าภายเรือให้โจรนั่งถ้ามร,รู้ว่ารักชาติรักบ้านรักเมืองรักประชาชนอย่างที่แต่ละคำเวลาสื่อมวลชนให้สัมภาษณ์ทําอะไรทําเพื่อพี่น้องประชาชนออกวาเถอะออกมานะคะอย่าไปอยู่เลยอย่าไปเป็นเลยรัฐมนตรี นะคะมันไม่มีสักไม่มีสีนะคะนอกเหนือจากนั้นที่ผ่านมามีข่าวอีกวันนี้ทุเรียนเมืองไทยที่ส่งไปจีนแพ้เวียดนามแล้วใช่ไหมคะแล้วมันบริหารประเทศชาติกันยังไง9เดือนที่ผ่านมามีอะไรบ้างซอฟต์พาวเวอร์อยู่ที่ไหนขายผ้าเข้ามาเหรอ ผ้าเข่าม้าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่บรรพบุรุษเราทํามาแล้วมันมีคุณประโยชน์มีองค์กรที่เป็นส่วนของนักธุรกิจเข้าไปขายมากมายแล้วนายกเล้นมนตีคุณไม่ต้องใส่ผ้าเข่าม้าแล้วไปเดินโชว์ต่างประเทศหรอกใช่ไหมถามว่าคุณไปเนี่ยที่ไปเนี่ยผ้าเข่าม้าที่คุณขายเนี่ยมันพอค่าเครื่องบินหรือเปล่าอ่ามันพอค่าเครื่องบินไหมคุณออนทัวร์ไปทั่วเลยเนี่ย ไปที่บริษัทนั้นบริษัทนี้ทําตัวเป็นเซลแมนเลยมันใช่ไหมคุณเป็นนายกรัฐมนตรีคุณต้องไปเจรจากับผู้นำประเทศต่างๆใช่ไหมคุณต้องไปเจรจากับประเทศต่างๆโอเคละคุณไปเจรจาได้ในบางบริษัทแต่ไม่ใช่ในตารางของคุณไปบริษัทนู้นไปบริษัทนี้แล้วบอกว่าจะเอาผ้าขาม้าไปขายโทรเอ้ยเศรษฐานะคะ คุณคิดได้แค่นี้เองเหรอกลับไปขายบ้านจัดสรรคุณเธอนะคะกลับไปขายหมู่บ้านดีกว่าอย่ามาบริหารประเทศเลยนะคะต่อมานะคะถามว่าเ้าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนอกเหนือจากไปทัวร์ต่างประเทศแล้วมีอะไรที่พี่น้องที่นั่งอยู่นี้ไหนลองบอกซิว่ารัฐบาลชุดนี้ทำเพื่อประเทศชาติประชาชนมีไหมช่วยนึกหน่อย ไม่มีเหรอคะ,ะนีลนุชเนี่ยนึกมานานมากแล้วว่ามีมีไหมช่วยนึกหน่อยพราะนีนุชนึกไม่ออกไม่มีใช่ไหมคะแล้วเราจะให้มันบริหารประเทศได้ยังไงเราต้องชักชวนส่งเสียงดังๆให้พี่น้องที่ยังไม่ได้มาเวทีคอปทอแห่งนี้ออกมามาที่นี่มาช่วยกันสื่อสารออกมาออกมาออกมา,ออกมาค่ะส่งเสียงดังๆค่ะ ค่ะเราออกมามาช่วยกันถ้าไม่พักค้างอ้างแรมก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเราสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมานะคะที่นี่ที่แห่งนี้มันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์นีรนุ์มาทุกครั้งต้องมากราบนะคะขอพอรท่านกรม,มหลวงชุมพรทุกครั้งเพราะท่านพระอ,องค์ท่านรักชาติรักบ้านรักเมืองพระอ,องค์ท่านต้องทราบว่าสิ่งที่เรากําลัง ทำอยู่นี้เราไม่ได้ทําเพื่อตัวเราเองเลยใช่ไหมเราเสียสละความสุขส่วนตัวพี่ๆเราอยู่บ้านเรามีที่อยู่เราไม่ต้องมานั่งหลังกดหลังแข็งใช่ไม่ใช่เราสามารถที่จะอยู่ที่เย็นๆพี่น้องกองทัพธรรมก็ไปอยู่กับกเกษตรทํากันน่ารักทํากันให้มีความสุขแต่เราก็มานี่เพราะเรามีความสุขยิ่งฝาอยู่ที่บ้านใช่ไม่ใช่ เรามีความสุขเพราะเราทําเพื่อส่วนรวมเรามีความสุขเพราะเรามองว่าถ้าหากเราไม่ทําแล้วใครจะทําใช่ไหมถ้าวันนี้เราไม่ทําแล้วใครจะทําบ้านเมืองนี้มันคงที่จะถึงเขาเรียกว่าอยู่ไม่ได้ใช่ไหมลูกหลานเราจะอยู่ยังไงใช่ไหมคะถ้าเราไม่ลุกขึ้นมา สิ่งต่างๆวันนี้นะคะความจริงเนี่ยมันเปิดเผยทุกอย่างแล้วเรารอเพียงพี่น้องเราจะมารอล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียววันนี้เราเชื่อได้เลยว่าพี่น้องทั่วทั้งประเทศรู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลเนี้ยเป็นยังไงรัฐบาลเนี้ยไม่ได้เคยทำเพื่อพี่น้องประชาชนรัฐบาลเนี้ยทำเพื่อคนคนเดียวใช่ไหม ทำเพื่อครอบครัวครอบครัวเดียวถามว่าที่ผ่านมาเรื่องข้าวเรารู้แล้วใช่ไหมเมื่อก่อนเราพูดกันเรื่องข้าวสิบปีเน่าไม่เน่าว,วันนี้เรารู้แล้วใช่ไหมว่าต้องการฟอกขาวให้คนบางคนเข้าประเทศใช่ไหมฟอกขาวคนบางคนเข้าประเทศเมื่อยังทําไม่ได้ออฟริกาโวยวา,ยวายมารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ภูมิธรรม รีบให้คนไปชี้แจงเลยเอา้าในคุณบอกว่าที่แรกคุณปากดีล่ะว่าจะไปขายแอฟริกาทําไมตอนนี้คุณบอกว่าไม่ได้แล้วล่ะเพราะฉะนั้นอย่าหลอกลวงไปวันๆอนยาพูดแบบขอโทษนะคะทมถุยไปวันๆโดยไม่รับผิดชอบอย่าเลยค่ะนะคะต่อมานะคะเขาถามว่าวันนี้ยังมีอะไรอีกที่ต้องทำมีเรื่องเยอะแยะ ที่ต้องทำแต่ไม่ทำเมื่อกี้นี้นะคะทางนิรนุษ์ผ่านมาที่กระทรวงการคลังยังมีพี่น้องเราแต่ยังไม่ได้เข้าไปดูนะคะที่ไหนอยู่ที่กระทรวงการคลังตากแดดตากฝนอยู่ริมถนนกันมากมายอยากจะบอกนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินและคณะรัฐมนตรีทั้งหลายแหละว่าคุณอย่าไปเลยต่างประเทศคุณไม่ต้องไปขายอะไรหลอกให้เป็นหน้าที่ของ คนอื่นเขานน่นพาคณะรัฐมนตรีไปที่กระทรวงการคลังไปดูว่าพี่น้องเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรแล้วไปแก้ไขนะคะอย่าไปอย่าไปที่อื่นนะคะเนี่ยไปเลยกระทรวงการคลังอยู่ใกล้นิดเดียวอดีตตัวเองก็เคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังรู้เข้านอกออกในแล้วไปไปแก้ไขปัญหาเขานะคะอย่ามาอยู่อย่างนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อข่าวที่แล้วเนรนุชพูดถึงเรื่องขอสอมกพี่น้องรู้จักขอสอมกเนาะรถเมนะคะขอสอมกอว่าที่ผ่านมารัฐบาลมีนโยบายเอื้อประโยชน์ให้เอกชนในบริษัทขนส่งที่วิ่งอยู่พูดก็ได้ว่าบริษัทสมายบัสนะคะเพราะว่าเราเราจะเห็นอยู่ที่เป็นของเอกชนวันนี้ นอกเหนือจากจะเอื้อให้เอกชนในการมาเขาเรียกว่าประมูลนะคะเส้นทางวันนี้มันมีการขยบขึ้นไปมากกว่านั้นที่ผ่านมาขอสบอกอเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพอดีเขาส่งข้อมูลมาให้สดๆร้อนๆเลยนีรนุชก็เลยยังทาไม่ทันยังเป็นช็อตโน้ตที่ตัวขยุกข,ขยุ่อยู่นะคะเข,ะะขาบอกว่า ขอสอมกอเดิมเนี่ยมี269เส้นทางที่วิ่งบริการพี่น้องประชาชนในราคาถูกแล้ววิ่งสม่ำเสมอในการวิ่งนะคะไม่ใช่ว่าจะวิ่งเฉพาะชั่วโมงเร่งด่วนอะไรต่อมานะคะมีการยกเลิกนะคะยกเลิกพรบรมติคลมรพรบ2อ2พ จากการบริหารจัดการเส้นทางวิ่งในกรุงเทพและเส้นทางต่อเนื่องใกล้เคียงปริมทฑลไปให้กรมการขนส่งทางบกเป็นผู้จัดการเส้นทางเมื่อกรมการขนส่งทางบกไปเป็นผู้จัดการเส้นทางแล้วเกิดอะไรขึ้นจาก269เส้นทางขอสอมกต้องให้กับบริษัทเอกชนพูดง่ายๆก็เลยก็คือสมายบัตรเนี่ยแหละ 107อ่า162เส้นทางเหลือขอสอมกอทำแค่107เส้นทางโดยข้ออ้างเขาบอกว่ารถของขอสอมกอเป็นรถเก่าต้องเอารถที่อายุงานไม่เกิน2ปีมาวิ่งเพราะฉะนั้น คอสอมกค็ต้องเสียเส้นทางไป162เส้นทางให้กับบริษัทเอกชนเหลือ107เส้นทางขอสอมกก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณเป็นนโยบายของรัฐบาลเป็นนโยบายของผู้มีอำนาจแต่เมื่อไม่กี่วันมานี้ปรากฏว่ามีเอกสารฉบับหนึ่งมาจากกรมการขนส่งทางบกบอกกับขอสอมกว่า ขอโทษนะใช้คำพูดให้มันกระชับนิดว่าเฮ้ยที่เองวิ่งอยู่ร้อยหกเส้นทางเนี่ยบางเส้นทางเนี่ยมันมีรายได้ดีเองเอาไปให้เอกชนวิ่งได้ไหมพี่น้องฟังดีๆนะคุณเอาไปแล้วร6 2ยสิบสองเส้นทางร้อยเเส้นทางขอสอมกอวิ่งเพื่อให้พี่น้องประชาชนมี ใช้บริการสาธารณะอย่างสะดวกสบายและสม่ำเสมอกับมีหนังสือบอกว่าร้อยเจ็ดเส้นทางบางเส้นทางที่มันดีเนี่ยคนติดแล้วเนี่ยเก็บเงินได้ดีเอาไปให้เอกชนเขามาวิ่งมันใช่ไหมพี่น้องเอ้ยมันใช่ไหมเรวใช่ไหมเลยชั่วเลยเลยค่ะโอเคนะคะอ่า ว่าไปตามที่ทางคุณพี่ที่อยู่ข้างล่างว่านะคะถามว่าทำไมวันนี้นโยบายรัฐบาลทำไมวันนี้ค่าราชการอย่างนี้เขาเรียกว่าเอื้อประโยชน์ให้ประชาชนให้กับเอกชนใช่ไม่ใช่แทนที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนกับเอื้อประโยชนใ์ชชนชนให้เอกชนซึ่งได้ข่าวมาว่า ขอสอมกศาภาพขอสอมกแล้วก็ผู้บริหารก็ไม่ได้ยอมแล้ววันที่เหมือนกับวันที่31นะคะสิ้นเดือนนี้เขาจะมีการไปยื่นหนังสือแล้วก็ขับเคลื่อนแล้วก็เดี๋ยวเลขาคงจะมาบอกว่าทางด้านสาภาพขอสอมกอก็ให้สรสหรือสมาธ์แรงงานและวิสาหกิจสัมพันธ์ซึ่งเป็นอง,องค์กรแม่ขับเคลื่อนแล้วเรียกร้องว่ากรมการขนส่งทางบกจะทำอย่างนี้ไม่ได้ แล้วเราอาจจะส่งสัญญาณว่าพี่น้องเรามาร่วมขับเคลื่อนกันอย่าให้ทรัพย์สมบัติและเรื่องของที่เป็นประโยชน์ของประชาชนตกไปอยู่ในมือของกลุ่มทุนถ้าพี่น้องจะไปลองดูอาจจะไปลองดูก็ได้ว่าเอ๊ะบริษัทเอกชนเนี่ยใครเป็นเจ้าของนะคะ เราจะยังไม่เฉลยตรงนี้แต่สามารถไปหาดูได้เลยว่าเพียงแต่ว่ามันไม่ใช่หน้าเหลี่ยมแค่นั้นเองใช่ค่ะเป็นนักการเมืองบางคนนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะอยากจะสื่อสารมายังพี่น้องนะคะทุกท่านที่หวังดีต่อชาติต่อบ้านต่อเมืองอยากจะสื่อสารไปให้ทุกคนว่า วันนี้ประเทศไทยเนี่ยมันถูกปู้ยี่ปู้ยำโดยนักการเมืองวันนี้ประเทศไทยเนี่ยมันถูกปู้ยี่ปู้ยำโดยกลุ่มทุนสามานทรัพยากรของประเทศเป็นของประชาชนคนไทยทุกคนและเป็นของพวกเราที่นั่งอยู่ในที่นี้ด้วยใช่ไม่ใช่คนที่มีอำนาจคนที่ บริหารประเทศชาติอย่านำทรัพ,พยากรของประเทศชาติที่เป็นของประชาชนคนไทยทุกคนไปประเคนให้กลุ่มทุนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง,งนะคะเพราะฉะนั้นนอกเหนือเราจะทวงคืนความยุติธรรมให้กลับมาแล้ว เราจะตีแผ่ความสามานของคนบางคนที่มันอยู่เหนือนายกรัฐมนตรีคนบางคนครอบครัวบางครอบครัวที่คุณหาเวลาหาเสียงก็บอกว่าพี่น้องเอ้ยเราจะปิดสวิต์สามปอมันปิดปอไหนนะพี่นอ้องออนะคะเพราะฉะนั้นเราจะลดค่าน้ำค่าไฟค่าคลองชีพ วันนี้เรายังไม่เห็นอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไม่ใช่น้ํามันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นทุกวันขึ้นทุกวันไฟฟ้าเราก็เสียแพงแล้วเสร็จแล้วคนที่เป็นจาเลยของสังคมคือใครการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าฝ่ายภูมิภาคการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทั้งที่แท้จริงแล้วเปล่าเลยมันไปอยู่ที่กลุ่มทุนกลุ่มหนึ่งเพราะว่ารัฐวิสาหกิจเราเนี่ยมันผลิตไฟแค่28ซเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นเรา ะะอยากจะตีแผ่สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้รู้ว่าบ้านเมืองนี้มันมีหลายภาคส่วนที่พร้อมที่จะแทะนะคะมันจะกินเนื้อหนังมังสาประเทศชาตินี้จนกระทั่งพอมาถึงลูกเรากระดูกยังแทบไม่เหลือมันจะป่นเพราะไอ้พวกนี้มันกินซะจนไม่รู้จะกินยังไงมันกินมันกินแม้กระทั่งกระดูกป่นเนี่ยมันยังอยากกินเลยนะคะมันจะไม่เหลือไว้ให้คนข้างหลังเลย ถ้ามันเหลือต้องการเหลือไว้ให้คนข้างหลังให้ลูกหลานแล้วมันสำนึก17ปีที่มันเล่ล่อนมันต้องสำนึกได้แล้วใช่ไม่ใช่แต่มันไม่เคยสำนึกมันไม่เคยสำนึกเพราะฉะนั้นนะคะอยากจะเรียนพี่น้องนะคะที่อยู่ตรงนี้นะคะว่าทุกครั้งที่เรามาเราอยากจะแลกเปลี่ยนนะคะ ข้อมูลต่างๆในส่วนของเราที่เป็นคนสระสะมีข้อมูลอะไรที่มาแลกเปลี่ยนเราก็แลกเปลี่ยนกันในส่วนของภาพฟางพี่น้องนะคะที่มาขึ้นเวทีต่างๆในสิ่งของสาธารนณะก็จะสื่อสารไปแล้วอยากจะบอกพี่น้องว่าวันนี้สิ่งที่เราทำเราถือว่าเมื่อก่อนเราบอกว่าเราทำบุญให้ประเทศใช่ไม่ใช่ เราทำบุญให้ประเทศเรารักษาสิ่งที่ถูกต้องให้กับประเทศถ้าหากวันนี้พวกเราไม่ยืนหยัดแล้วใครจะยืนหยัดใช่ไม่ใช่ก่อนนะคะที่จะลงจากเวทีนะคะก็อยากจะสื่อสารนะคะไปยังพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนีรนุษย์จะพูดทุกครั้งว่ามีแรงช่วยแรงมีเงิน ช่วยเงินมีทั้งแรงทั้งเงินช่วยทั้งแรงทั้งเงินนะคะเวทีนี้นะคะต้องการกำลังใจนี่นุชมาทุกครั้งนีนุชจะได้รับน้ำดื่มซึ่งเป็นน้ำดื่มจากน้ำใจของพี่น้องทุกคนที่มาสนับสนุนณนะเวทีแห่งนี้ขอเสียงปรบมือให้กับพี่น้องเราทุกคนนะคะและนีรนุชขอสร้างความมั่นใจกับพี่น้องว่า พี่น้องสรสนะคะจะทยอยผัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาที่แห่งนี้แม้ว่าเราจะยังไม่ได้พักค้างอ้างแรมด้วยยังมีภารกิจอย่างที่เรียนให้ทราบวันนี้รัฐวิสาหกิจต่างๆกำลังจะถูกกลุ่มทุนสามานโดยใช้อำนาจผ่านคนที่บริหารประเทศในการที่จะยุบในการที่จะหุบ ในการที่จะนำรัฐวิสาหกิจไปเป็นของตนเองไปเป็นของกลุ่มทุนเพราะฉะนั้นด้วยภารกิจของสรสที่ต้องปกป้องรัฐวิสาหกิจไทยให้อยู่กับประเทศชาติประชาชนคนไทยเลยยังไม่สามารถที่จะมาพักค้างอ้างแลมได้แต่เมื่อวันหนึ่งเราสามารถเคลียร์ได้พวกเรายินดีที่จะมาพักค้างอ้างแหลมที่นี่ค่ะขอบคุณค่ะ